โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปลื้มเกมเมอร์ทีวีครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Hardcore ครับ ก็มาต่อกัน part ที่ที่เท่าไหร่วะ ที่เจ็ดกันเลยนะครับ ใช่เปล่า ผมก็จำไม่ได้ลืมๆไปเหมือนกัน โอเค ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันเลย จาก part ที่แล้วที่เราได้ไปขุดเหมืองต่อเติมนิดหน่อย อะไรก็ได้เหล็กได้เพชรอะไรมา เอ้ยไม่ใช่ ได้ทองได้เหล็กอะไรมานิดหน่อยครับ จากนั้นผมก็ลองไปขุดเล่นๆเรื่อยๆของผมแล้วครับนะ โอเค ตอนนี้โอ้โหทอง เยี่ยมเลยครับ อือหือ โอเค เรามา craft เป็นชุดชุดเกราะกันเถอะครับ ชุดเกราะนะครับ ก็คือทำอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่ามันกระตุกจังเลย อันนี้ทำเสื้อก่อนครับ เสื้อ อ่า อย่างนี้ก็จะได้เสื้อมาครับ Golden อะไร chest chest plate ช่างมันเถอะ โอเค แล้วก็กางเกงนะครับ ชืบ แล้วก็รองเท้า ชืบ อ้าว ไม่พอ โอเค ทองเก็บไปก่อนแล้วกัน เอาเหล็กมา เหล็ก เหล็กอยู่ไหน เหล็กอยู่ไหน ชืบ โอเค เหล็ก เหล็กอย่างนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ทำหมวก เออ นะครับ โอเค ซึ่ง part นี้ครับ ผมก็เปลี่ยน texture pack นะครับ เปลี่ยน texture pack เป็น Soartex Fanver นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะ Soartex Fanver ครับ ส่วนไอ้นี่ผมก็ลองใช้ดูครับ แต่ว่าอันนี้สวยกว่านะ ความคิดของผมนะครับ โอเค สวยกว่าครับ คิดว่ามันสวยงามมากจริงครับ ซึ่งปกติผมก็เล่น texture pack ของ Minecraft ธรรมดาอยู่แล้วครับ ก็คือลองโหลดมาเล่นดู โอ้โห texture pack นี้มันสวยงามมากเลยครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรดี นี่ครับ ก็คือ fence fence นะครับ ก็คือ craft craft โดยเอา stick นะครับ stick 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 อยู่ไหน ซึ่งวันนี้ผมตั้งเป้าว่าจะมาทำคอกคอกสัตว์นั่นเองนะครับ stick อยู่ตรงนี้เอา stick มาวางไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็น fence มา แต่ว่าผมมีแล้วไม่เอา ส่วนไอ้ fence gate นะครับ ก็คือประตูของรั้วนั่นเอง เรามีรั้วเราก็ต้องทำประตูรั้วครับ ถ้างั้นเราจะกระโดดเข้าไปก็ไม่ได้สิ เราต้องทำเป็นประตูรั้วนะนั่นเองนะครับ โอเค ทำอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็น fence gate มานั่นเองครับ โอเค เก็บไว้ โอเค ตรงนี้มันเยอะไปออกมาสักหน่อย อ่ะ รู้สึกว่ามันกระตุกจังเลย ขอแป๊บหนึ่งนะครับ สำรวจคอมพิวเตอร์ก่อน ทำไมมัน frame rate มันตกขนาดนี้ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเค ก็ทนเล่นไปแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยผม อ่า เวลาอัดเนี่ยมันจะประมาณ frame rate ประมาณ สามสิบ แถวๆนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า สามสิบ แต่มาวันนี้มันประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เองนะ โอเค ช่างมันเถอะ อย่างนั้นนะก็ไม่ได้กระตุกน่าเกลียดจนเกินไปนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ อื้อหือ ฟาร์มเรา โอ้โห ราดน้ำใส่เลยไหมเนี่ย อืม อืม เก็บให้หมด เก็บให้หมด ก่อนอื่นเราต้องเอา wheat ให้ ให้เอา wheat ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอา wheat ก่อนนะครับ ก็คือต้นข้าวนั่นเองครับ texture pack มันสวยมากเลยนะ ต้นข้าวนี่ยังสวยเลยอะ ชิปชิปชิปโอเค ชิปอืม นี่ เยี่ยม โอเค นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย อ่า ได้มาแล้วครับ ผมอาจจะจำผิดพลาด เอ้ย ตรงนี้ใส่ก่อนเดี๋ยวเออ เฮ้ย รองเท้ายังไม่ได้ craft เลย ผมอาจจะจำจำ item ผิดพลาดไปบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น texture pack แบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ โอเค อือหือ ตอนนี้เกาะเราเยี่ยมยอดเลยครับ creeper มาระเบิดใส่ก็ไม่ได้ค่อยได้รับแรงอะไรแล้ว ตอนนี้ เพราะว่ามันป้องกันเราเต็มที่เลยครับ พวกเกาะพวกนี้ยิ่งยิ่งเป็นชุดเพชรทั้งหมดเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งจะป้องกันได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็คือ creeper ระเบิดใส่เนี่ยแทบจะไม่ไม่ลดเลยอะชีวิตอะก็ลดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับชิปโอเควางเรียบร้อย อ่า วางทั้งหมด โอเค ชิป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 โอเค อ่า ตอนนี้ frame rate รู้สึกว่ามันจะลื่นขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวก็กระตุกแล้วก็ลื่นอยู่นี่แหละ โอเค ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวให้หมด sugar cane นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนี้กลายเป็นเศษเหลือใช้ไปเลยนะ ถ้าไม่ได้เอาไป craft อะไรจริงๆเนี่ย มันเกลื่อนมากเลยครับ โอเค ตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้ก็เต็มแล้ว ต้องเก็บกวาดอะไรอีกเรียบร้อย นี่ครับ sugar cane เป็นชุดเลยอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการ craft sugar cane เท่าไหร่นะ รู้แต่ว่าไป craft กระดาษ เอาไป craft เป็น เออใช่ sugar cane นี่ craft กระดาษแล้วไปทำ map ได้นะครับ เรามี redstone อยู่แล้วนี่ แต่ว่า map ผมทำไงวะผมจำไม่ได้ชิป sugar cane เอามา craft กระดาษครับ นะโอเควางสามช่องอย่างนี้ได้มาแล้ว ตรงนี้ก็ craft น้ำตาล โอเค แล้วก็น้ำตาลเก็บไปกระดาษ redstone มาแล้วกัน กระดาษ โอเครู้สึกว่าของจะเต็มแล้วเนี่ย มันทำไงวะ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 แผนที่นี่มันทำไงวะ โอเค ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูในวิกิก่อนละกันนะครับ อ่า หลังจากที่ได้ศึกษามานานนับสิบปี ทุย ไม่ใช่แล้ว ศึกษาเมื่อกี้ โอเค วันนี้เราจะมา craft เป็น เอ่อ สิ่งของที่ต้องทำ map นะครับ ก็คือต้องมี ต้องมีเข็มทิศครับ ซึ่งเข็มทิศก็ใช้ iron ingot แล้วก็ cobble เอ้ย แล้วก็ redstone นะครับ อย่างนี้ และเอ้ย ไม่ใช่ วางอย่างนี้นะครับ ชึบโอเค นี่ได้ compass หรือว่าเข็มทิศมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา craft เป็นแผนที่กันเลย แผนที่นะครับทำโดยใช้เอ่อกระดาษ กระดาษ กระดาษ กระดาษชึบมาวางสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็เข็มทิศอ่าจะได้ empty map มานะครับ ซึ่งมันใช้ทำอะไร อ๋อ นี่ไงคลิกขวานะครับ มันจะบอก map เลยครับ ที่จริงเรามีไอ้ mod map อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะ craft ไปทำเพื่ออะไรนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นวิธีการ craft สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ อือหือดีมากครับ อือหือสุดยอด โอเค แล้วอีกอย่างนะครับ เรามา craft เป็นเอ่อ cobble เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็น compass หรือว่าไอ้เข็มทิศกันนะครับ ซึ่งวิธีทำก็ หมดแล้ว หมดแล้ว iron ingot หมดแล้ว โอเค เรามานอกเรื่องมามากแล้ว เรามาทำฟาร์มสัตว์กันเถอะครับ ซึ่งฟาร์มสัตว์นี้อ่ะ เก็บไว้ก่อน ชีรู้สึกว่ามันจะ เยอะเหลือเกินนะไอ้ chest เนี่ย ไอ้ chest ตรงนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ โอเค เราจะมาทำเป็นฟาร์มสัตว์โดยการ วางอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นประตู ประตูนี้แนะนำให้เป็นสองช่องจะดีนะครับ หรือเปล่า สองช่องหรือเปล่า เอาไว้ให้สัตว์มันเดินเข้ามาได้ครับ โดยเฉพาะพวกวัวตัวใหญ่ๆนะครับ มันจะได้เดินเข้ามาได้ ชึบ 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 ตรงนี้ก็วางข้ามมาเลย นี่ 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 โอ้ยโอ้ย อื้อหือ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ อ้าว วางผิด วางผิด อ่า ส่วนตรงนี้ก็ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราน่าจะทำเป็นอันนี้หน่อยนะ นี่ตรงนี้เป็นเฟนซ์ อีกด้านหนึ่ง เอาไว้ล่อสัตว์มา โอเค เอ่อ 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 ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ อุ้ย อืม ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ อืม อะไรเนี่ย งงกับมัน โอเค เราก็ต้องทำบล็อกให้ ให้รู้ด้วยนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นประตู สำหรับใครที่ ตาลายมองไม่เห็นประตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็ เอา gravel อยู่ไหน เราจะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมขอเป็น gravel แล้วกัน ตรงนี้ก็ทำเป็นประตูอีกสัก อ่ะ ไม่เอาละ ไม่เอาละ ชิป โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ทำประตูอีกแล้วกันไหม อืม อืม ตรงนี้ไม่เอา โอเค ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ชิป โอเค เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อ่า เหลืออีกสองอันก็เก็บไว้ครับ อ่า เราจะได้รู้ไงว่าตรงนี้เป็นประตูนะครับ ไม่ต้องไปเดินวนรอบ อื้อหือ ประตูอยู่ที่ไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย โอเค มันเก็บไป เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ คือวีดนะครับ เอาไปล่อ อ่า เหลืออยู่สองอันพอดี โอเค ขนมปังเรามากมายซะเหลือเกิน อ่า โอเค วีดครับ อ่า จะมืดแล้วเหรอเนี่ย ไปนอนก่อนละกัน โอเคครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าเสียงมันทำไมดังจังเลย ห้าสิบ ห้าสิบ โอเค อ่า โอเคครับ เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันเสียงดัง ตอนนี้ฟาร์มต้นไม้เรา เออใช่ ผมลืมบอกไปฟาร์มต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมทำให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเลย เยี่ยมใช่ไหมล่ะ โอเค ตอนนี้ที่เหลือก็แค่รอให้มัน โตเต็มหมดเลย หรือว่าจะตัดตอนนี้ก็ได้ แต่ขี้เกียจครับ ขี้เกียจ ตอนนี้เรามา ไปรอพวกสัตว์มาก่อน ซึ่ง ซึ่ง อ่า ตรงนี้ลืมบอกไป ทำไมมันลืมบอกทุกครั้งเลยวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้นะครับก็คือ Oak Wood Stair หรือว่า ไอ้ที่จริงก็คือบันไดไม้นั่นเอง จะเอาไม้สีไหนมาทำก็ได้ แต่ผมเอาไม้โอ๊กมันก็เลยเขียนว่า Oak Wood Stair นะครับ โอเค เราจะเอา Wooden Plank มา craft เป็นบันไดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าพูดวกวนกลับไปกลับมาอยู่นะครับ ก็เพราะว่า มันครับ เอ้ย มันเล่นไปแล้วมันก็เพิ่งจำได้ไปทีละอย่างทีละอย่างครับ โอเค วิธีทำบันไดไม้นะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็น cobblestone เป็นบันไดหินก็ได้นะครับ นี่นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็มีประโยชน์คือมันสามารถ เอาไว้เดินขึ้นเขาขึ้นอะไรไปได้ คือถ้าเรากระโดดมากเนี่ย ค่าอาหารมันจะลดครับ มันจะลดมากเลย แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ slab นั่นเองครับ slab นี่ก็คือครึ่งขั้น ครึ่งหนึ่งของบล็อกนั่นเองนะครับ เนี่ย ครึ่งหนึ่งของบล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ทุบออก โอเค ครึ่งหนึ่งของบล็อกนะครับ ก็สามารถเดินขึ้นเดินลงได้นะครับ นี่ครับ อ่า วางตรงนี้ เดินขึ้นครับ ไม่ต้องกดกระโดดก็เดินขึ้นได้ แต่ว่ามัน มันจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากเวลาที่จะต่อ ต่อขึ้นเขาไปนะครับ เพราะว่าวางตรงนี้ วางตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาวางตรงนี้อีก แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ ต้องกระโดดอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนจะชอบอะนะครับ ผมก็ ใช้ stair ดีกว่า บันไดดีกว่านะครับ อ่ะ คราฟไว้แล้ว อ่ะ นี่ครับ คลิกขวา เดินขึ้นได้เลย นี่ นี่ครับ อืม ได้เลยใช่ไหมล่ะ โอเค หญ้าตรงนี้รกหูรกตา ออก อ่ะ จิ้ว อ้าว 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 ตรงนี้ต่างหาก โอเค ชิป อ่ะ นี่ สวยงามมากครับ เออ เอิม ผมทำผิดทางเหรอเนี่ย อืม โอเค ตรงนี้ผมได้เอา โชเวลมาขุดเตรียมเป็นพื้นที่สำหรับทำบันไดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ดันใส่ผิดทางซะงั้น ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอเค ทำสองอย่างเลยแล้วกัน นี่ อ่ะ บันไดแล้วเหลือเฟือครับ วางเด็เออ นี่ นี่ โอเคครับ มา สวยงามครับ สวยงาม ส่วนไอ้เขาลูก เขาพวกนี้อ่ะ เขาพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันดีนะครับ ผมตั้งเป้าหมายว่าเอาจะจะเอาไปทำเป็น เอ่อ หอคอยครับ สูงๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นที่นั่งนอนเล่นก็ อันนะ <laughs> ขี้เกียจทำ <laughs> โอเค นับเรื่องมามากแล้วเนี่ย ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อืม ยังไม่ได้สัตว์สักตัวเลย โอเค แกะครับ แกะ เป้าหมายคือแกะ อ่า นั่นไง เอ้ย ใช่ ผมลืมบอกไปเล่นมาตั้งนานแล้ว เพิ่งรู้ คือผมได้หมดลง mod OptiFine ไว้แล้วนะครับ OptiFine ก็คือ mod ที่ทำให้เกมลื่นขึ้นนั่นเอง มันจะสามารถปรับระดับภาพได้ ได้หลากหลายกว่าธรรมดานะครับ ซึ่งทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างครับ ข้อดีของมันอีกอย่าง โอ้ย กระตุก อย่ามากระตุกแถวนี้ เดี๋ยวตกลงไป ข้อดีของมันอีกอย่างนะครับ ก็คือสามารถซูมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราอยู่ อยู่สถานที่ เอ้า อย่ากระตุกแถวนี้ ซึ่งเราที่ ซึ่ง ซึ่งเวลาที่เราอยู่ในสถานที่มัน ที่มันไกลๆแล้วมอง มองไปไกลๆอย่างเงี้ย บางทีเราไม่รู้ไงครับ ว่ามันคืออะไร เราก็สามารถซูมมาได้ เช่นเนี้ย แกะ แกะน้อย น่ารักจัง <laughs> โอเค เฮ้ย อย่ามากระตุกแถวนี้นะ แกะครับ ใช้หวีดล่อนะครับ ส่วนไก่ใช้สีดล่อครับ แกะวัวนะครับ ใช้ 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 ใช้หวีดล่อนะครับ ส่วนไอ้หมูนี่ผมใช้อะไรวะ หมูนี่มันใช้อะไรล่อวะ ผมลองเอาหวีดไปล่อดูมันไม่เห็นสนใจผมเลย เฮ้ย แกะสนใจเราหน่อยดิ แกะ แกะมานี่ เอา อืม โอเค หันมานี่ หันมานี่ แกะน้อย ดื้อจังเลย แกะเทานะครับ อ่า มาแล้ว มาเลย แกะ มานี่เลยนะแกะ มาเข้าฟาร์มของฉันเลย มาสิ มานี่ เอาดื้อจังเลย เดี๋ยวเฉาะเลย <laughs> เฮ้ย มาดิ มาดิ เร็ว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  ตรงนี้ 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 แหม ดื้อนัก เดี๋ยว อ่า มาอย่างนั้นแหละ เด็กดี โอเค มานี่เลย มานี่เลย โอเค โอเค เอา เข้ามาดิ เข้ามาดิ เออ เข้ามานี่ เข้ามานี่ เอา อย่าออกไป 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 เฮ้ย ไอ้แกะป่า อื้อหือ แกะ แกะ มานี่ แหม ก็จะตามมาได้นะเนี่ย ดื้อนะเราเนี่ย อืม เข้ามา เข้ามา โอเค มาท้ายสุดเลย โอเค โอเค อ่า ติดกับฉันแล้ว <laughs> ส่วนกรรไกรครับ เอาไปตัดขนแกะนะครับ แต่ว่ากรรไกรเราอยู่ไหน กรรไกรหายไปแล้ว ช่างมันเถอะ แกะน้อยผู้น่ารักสองตัวนั้น เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรืออ่ะสามตัวนี่หว่า หรือเห็นสี่ตัวนะครับ โอเค เราไปล่อแกะมา แถวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีวัวเลยนะครับ รู้สึกเห็นแต่แกะกับไก่ครับ อู้ เป็นเพราะอะไรเนี่ย frame rate มันตกขนาดนี้ เฮ้ย พวกแกะทั้งหลายเจ้าจงฟังข้าซะ จะต้องตามข้ามาเดี๋ยวนี้นบัดนาว อามิโน โอเค โอเค มาดิดิ อืม ไปเล่นน้ำอยู่ได้ น้ำมันใสดีนะครับ เห็นน้ำแล้วอยากจะ อยากจะกระโดดจังเลย เฮ้ย ทำไมมีแกะตามมามาแค่ตัวเดียวเนี่ย อย่างนั้นแหละ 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 มาเลย มาเลย พวกเรายินดี อุ้ย อุ้ย ตก ตก พวกเรายินดีต้อนรับนะ โอเค มานี่ มานี่ โอ้โห มาเป็นเพื่อนกันเลย รู้สึกเราเหมือนคนบ้าเลย <laughs> โอเค มานี่ มานี่เลย มานี่เลย ไอตัวนั้นอะ ทำไมไม่ขึ้นน้ำ ไอตัวนั้น อย่าดื้อสิ อ้าว หันไปที่อื่นแล้ว แหม เห็นเพื่อนไม่ได้ โอเค มาเลยพวกเราสามตัวก็สามตัว เดี๋ยวเราไปล่ออีกก็ได้นะครับ อ่า เยี่ยม เยี่ยม แกะเทามาดิ โอเค ดีมาก น่ารักทุกคนเลย เจ้าแต่ทำไมมัน อืม แตกต่างจากเพื่อนนัก โอเค มานี่เลย มานี่เลย เข้าฝูงมา เข้าฝูง เร็วเร็ว เร็วสิ โอเค เยี่ยมยอดครับ โอเค เราจะไปล่อไก่กันครับ ซึ่งไก่นี้เราต้องใช้สีดนั่นเองนะครับ เจ้าไก่จะอยู่ที่ไหน ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงสตีฟไง เฮ้ย ไก่ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นี่หว่า ช่างมันเถอะ อุ้ย ตกน้ำอีกแล้ว อืม โอเค เราจะไปหาไก่กันนะครับ ซึ่งไก่ผมรู้สึกว่าผมเห็นอยู่แถวๆนี้อยู่นะ ไก่อยู่ไหน ไก่ ตรงนี้ปิดมั่ง ชึบ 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 โอเค โอเค ไก่จ้าอยู่ไหน ไก่ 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 เจ้าไก่อยู่ไหน ทำไมข้าไม่เห็นเจ้าเลย เมื่อกี้เห็นอยู่แป๊บๆ เฮ้ย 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 เสียงหลอน เสียงหลอน โอ้ไม่ โอ้ โอ้ no no ไม่ ไก่ ทำไมเจ้าถึงหายากอย่างนี้ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงสตีฟไง อืม เฮ้ย เราต้องปัก เฮ้ย นั่นอะไร ทำ โอ้โห น่าสนใจใช้เล่นนะครับ นี่ไง ข้อดีของหมอซูม แล้วทำไมมันจะกระตุกด้วยเนี่ย เอ้ย โอ้โห เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย ไก่ เราต้องการไก่ ไก่ ไก่จ๋าอยู่ไหนนะ ไก่จ๋า ทั้งเสียงแมงมุม ทั้งเสียงซอมบี้ ทั้งเสียงนู่นเสียงนี่ เต็มไปหมดเลย ไก่หาไม่เจอล่อแกะก็ได้วะ <laughs> โอเค ไปเลย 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 เยี่ยม นี่แกะยังหาง่ายกว่าเลยนะครับ อื้อหือ โอ้โห แกะ แกะทำไมมันมีมากอย่างนี้ มาเลย มาเลย ฝูงแกะน้อย ชีฟ โอเค มา ตามมา ตามป่ามาเร็ว ตามมา เฮ้ย อะไร เฮ้ย อ่า เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห Amazing Thailand เฮ้ย เจ้าแกะตัวนี้มาอยู่ด้วยกันมา นี่ เพื่อนทั้งสามตัวรอเจ้าอยู่ เฮ้ย เอ้า หายไปไหน ช่างมัน ตอนนี้เราทำฟาร์มแกะไปก่อนนะครับ เราทั้งยังทำฟาร์มไก่ไม่ได้เลย เพราะว่าไก่ไม่เห็นสักตัว ทำไมเจ้าไม่มาตามข้าเลย ข้าหน้าตาไม่ดีใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ แหม รออยู่ตั้งนานมาแค่ตัวเดียว อะไรจะคุ้มค่าขนาดนั้น โอเค เขาคือผู้กตัญญูรู้คุณของเรานะครับ เขาคือ เขาคือ หน้าตามันน่ารักจังเลย โอเค มาเลย มาเลย ครอบครัวเจ้ารอเจ้าอยู่นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมา มันกระตุกจังเลยอ่ะ คอมผมเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เจ้าแกะน้อย ข้าบอกให้เจ้าตามข้ามา เจ้าแกะน้อยจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย จะเฉาะเลยเนี่ย เฮ้ย มานี่ เอ้า ไม่มาอีก เฮ้ย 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 อะไร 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 ลืมไป อุ้ย อุ้ย อีซอมบี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ ซอมบี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ แหม มาทักทายก็ไม่บอก ต้อนรับบ้านใหม่เหรอ นี่ เอาไปกินซะนี่ อ่า โอเค ซอมบี้มันน่าจะตกมาจากข้างบนเขานะครับ โอเค แกะมีเท่านี้ก็ ก็แล้วกันนะ ไอ้พวกที่ออกไปนะก็ช่างหัวมัน โอเค เอาเป็นว่า part นี้จบกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เราจะมาทำฟาร์ม สัตว์ต่างๆนะครับ พวกวัวอะไรพวกนี้ยังไม่มีเลย มีแต่แกะเนี่ย เลยจะไม่ได้กินเนื้อเลยนะครับ โอเค ไก่ก็หายากซะเหลือเกินนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย